ศึกลาลีกาสเปนนัดที่ 20 ของฤดูกาลคืนวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม เริ่มคู่แรกเวลาดี 6 โมงเย็น เกตาเฟ่จะเปิดเมืองหลวงรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัด และคู่ถัดมาเวลา 5 ทุ่ม เรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลจะเปิดสนามเอลมาดิเกลรับการมาเยือนของอัลเมเรีย ต่อจากนั้นเวลาตี 1ของคืนวันอาทิตย์เจ้าบุญทุ่ม barcelona มีคิวลงสนามไล่ล่า 3 คะแนน บุกไปเยือนเจ้าค้างคาวน้อยเลบันเต และคู่สุดท้ายเวลาตี 3ของคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์ atletico มาดริดจะเปิดสนามบิเซนเต้กันเดลอนรับมือเซบียา ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลีกาท่านต้องการชมแมตช์สดและแมตช์ออกอากาศซ้ำต้องสมัครสมาชิกเดือนละ99 บาททันทีตอนนี้ทาง www.1781.tv หรือโทร 1781